ครับเรารีวิวตัวโต๊ะเราเตอร์ตัวนี้มาหลายครั้งแล้วแต่มีลูกค้าที่เขาพื้นที่น้อยๆนะครับอยากจะใส่ trimmer หรือว่าเราเตอร์ได้แต่เรามีเป็นตัวที่ลักษณะตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยฮะน้ำหนักไม่เยอะแล้วก็พื้นที่ถ้าเลิกใช้งานแล้วก็ยกไปเก็บได้นะฮะครับหรือว่าท่านจะใส่ตัวเราเตอร์ก็ได้อันนี้ผมใส่ trimmer ได้ทั้ง2รุ่นนะครับเดี๋ยวมาดูวัสดุของเขานะครับตัวนี้เป็นแผ่น MDF หนาเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแบ็คไลท์นะครับ เราก็สามารถถอดได้ตอนที่เราจะเปลี่ยนดอกหรือว่าเราต้องการความรวดเร็วยังไงเนี่ยครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรั้วอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับมีหัวดูดฝุ่นให้เรียบร้อยนะตัว เพจหรือว่ารั้ว flange ตัวนี้ขยับเข้าออกได้ให้มันเข้ากับดอกของเรานะครับตัวนี้ ตัวหวีกดตรงนี้ให้ไปทั้งหมด3เลยนะครับที่รั้ว2นะครับแล้วก็ตัวถ้าสมมุติท่านจะดันตรงนี้ก็ให้ไปนะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้ครับตัวดันสำหรับผ่าไม้เนี่ยแหละครับหรือว่า cross cut เพื่อไม้หน้าแคบๆแล้วก็ใช้ตัวนี้ผ่าไปด้วยก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมมีโปรพิเศษสำหรับเจ้ารุ่นนี้คือถ้าเกิดว่าท่านเปิดปิดท่านต้องก้มไปหรือว่าเปิดติดใต้ท้องนะครับแต่ผมจะใส่สวิตช์ตัวนี้เลยครับตัวนี้จะให้มาค่อนข้างดีเลยก็คือเป็นระบบยุโรปนะครับเป็นปลั๊กกลมนะครับเสียบเข้ามานะครับแล้วก็เปิดปิดจากตัวนี้แล้วเขามีรูให้เรายึดเราก็ยึดไปได้เลย นี่ก็เป็นสวิตช์กลมอยู่แล้วแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้เรามีจำหน่ายแยกนะครับสำหรับเจ้าสวิตช์ตัวนี้เอาละครับเวลาเราใช้งานนี้เราก็เปิดที่สวิตช์ตัวนี้ได้เลย ครับปิด สะดวกแล้วนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นนะครับอยู่ในเซตนี้ไปให้เลยนะครับเนี่ยครับเราก็ adjust ให้เข้ามาใกล้ดอกหรือว่าจะห่างดอกได้เลย เดี๋ยวดูดฝุ่นสักนิดนึงนะครับ สมมติว่าผมจะลบมุมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กดหวีหน้าหลังเลยแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เราก็กดได้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับ ด้านอย่างเดียวครับ เพราะหวีตัวนี้กดอยู่แล้ว ตัวนี้กดด้วยนะครับ หรือบางทีเราอยากจะตีหัวไม้แคบๆอย่างเงี้ยถ้าด้านสัมผัสมันแคบเราก็มีตัวผ่าอย่างเงี้ยครับจะทำเดือยจะอะไรก็ได้นะครับลองดู ครับถ้าท่านสนใจเจ้าตัวนี้นะครับไม่รวมเครื่องนะครับตัวเปล่าเนี่ย 5,500 แต่วันนี้ผมมีโปรพิเศษแถมเจ้าสวิตช์ตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับ